โอเคครับ ก็สวัสดีครับ อยู่กับผม Plern Zone ครับ เราอยู่กันในเกมอ่า Pokeland Legends นะฮะ หรือ Pokesaga เซิร์ฟนอกกันคลิปนี้นะฮะ ถึงเวลาแล้วที่เราจะมาสุ่มกาชาการันตีเทพกัน เป็นตัวที่ผมต้องการพอดีนะฮะ ก่อนจะรับชมคลิปรบกวนทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยแล้วกันครับ แล้วก็สำหรับใครที่ตามคลิปได้ผ่านส่วนของ playlist ได้เลยครับ ที่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะครับ แล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องก็สามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาได้เลยที่หน้าช่องนะครับ อีกช่องทางนึงการกด Super Thanks ของคุณใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดช่วยกันเริ่มแล้วเราไปลุยกันนะฮะ ก็สำหรับในรอบนี้นะครับ นี่เลยนะฮะ นี่คือตัวที่ผมต้องการนะฮะ อันนี้นะครับคือที่ผมบอกว่า มิไรดอนกับโคไลดอนผมเนี่ยต้องการเอ็มลิสหรือไม่ก็เมกาเนคอสมาส่วนเมกาเนคอสมาเนี่ยอาจจะต้องรอก่อนแป๊บหนึ่งนะฮะ ส่วนเอ็มลิสเนี่ยมันทำได้เลย ซึ่งแน่นอนนะฮะ ในการกดกาชารอบนี้ครับ คุณจะต้องมีเพชรอยู่ทั้งหมด ประมาณ สี่หมื่น นะฮะ ซึ่งผมมีตรงนั้นพอดีนะฮะ ประกอบกับว่านะฮะ ผมเองนะฮะ มีบัตรฟักไข่ด้วยนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะเดี๋ยวผมไปดูก่อนมีกี่ใบวะเนี่ย เหมือนจะมีบัตรฟักไข่อยู่หลายใบอยู่นะ นี่ครับ มีห้าสิบใบพอดีนะฮะ มา เดี๋ยวเรามาจัดกันนะฮะ อ่ะ ก็เดี๋ยวเริ่มกันเลย ตอนนี้ อ่ะ ผมจะบอกข่าวดีทุกคนด้วยครับ ก็คือผมผมเหลืออีกประมาณ หมื่นสี่พัน นะ ผมจะได้การันตีเทพอีกหนึ่งตัวนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นการันตีเทพตัวที่สี่มั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ อ่ะ ก็เดี๋ยวเรามาสุ่มกันครับ เริ่มต้นจากการสุ่มฟรีก่อนนะฮะ อ่ะ ไม่ได้สุ่มกาชามานานมากแล้วนะครับ อ่ะ ขอสักหน่อยละวันนี้ ก็เราจะสุ่มสิบครั้งฟรีๆเลยได้ห้ารอบนะครับ ก็เหมือนกับการที่เราใช้เพชรไป หมื่นสองพัน เลย นะครับ ถือว่าแจ่มมากๆนะ ตรงนี้ ก็เท่ากับว่านะครับ ในการสุ่มของเราเนี่ย สิบครั้ง สิบหกรอบเนี่ย เราจะ อ่า เสียเพชรแค่ สิบเอ็ด รอบเท่านั้นเองนะ ถือว่าประหยัดเลยล่ะนะฮะ อ่ะ โอเค ก็อย่าลืมกันว่าจาก สี่หมื่นห้าพัน จะเหลือเท่าไหร่นะฮะ สิบครั้งรอบที่หนึ่งครับ จัดไปเลย มาครับ อ้าว เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ได้ ได้โพคาบูเหรอ เอาละครับ โพคาบูผม เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ผม ผมจะพูดเรื่องหนึ่ง คือผมไม่แน่ใจว่าโพคาบู เซิร์ฟไทยมีหรือยังนะ แต่ผมมันเห็นมันมีโปเกเด็ก แต่ผมอ่ะไม่เคยสุ่มกาชาการันตีเทพเจอโพคาบูในเซิร์ฟไทยนะ นี่เป็นครั้งแรกที่เจอในเซิร์ฟนอกนะ เอ้ย เจ๋งนี่มาโพคาบูนะฮะ เอาละครับ ตัวใหม่ตัวใหม่ อ่า ได้สกอร์เปียนตัวนี้เนาะ เอาละครับ สิบครั้งรอบที่หนึ่งผ่านไปครับ ต่อครับ สิบครั้งรอบที่สองเลยครับ ไปกันอย่างรวดเร็วนะฮะ อ้าว ได้พรปังนะฮะ แล้วก็ได้เอฟี่นะครับ อันนี้จะเป็นร่างวิวัฒนาการของ อีบุย ประเภทพลังจิตนะครับ แถมอีกหนึ่งตัวเป็นตัวดอกไม้ ตัวนี้เป็น รีลีฟนะฮะ ตัวนี้หายากมาก เปลี่ยนร่างได้ด้วยนะ มีสองร่าง เป็น แคทฟรีฟนะฮะ เอาละครับ ได้มาละสองรอบ ต่อไปครับ เป็นสิบครั้ง รอบที่สามยังฟรีอยู่นะครับ สังเกตไหมครับว่า เวลาเราสุ่มกาชา ถ้าเรามีบัตรฟักไข่อ่ะ มันจะไม่ได้โชว์ตัวนี้นะครับ แต่ให้เราสังเกตเพชรละกัน เพชรมันจะไม่ลด ทุกคนไม่ต้องตกใจ มีน้องๆ inbox มาถามว่า ทำไมมันไม่เห็นใช้บัตรฟักไข่สุ่ม นี่ครับ มันใช้บัตรฟักไข่สุ่มไปแล้ว แต่ว่าเรามองไม่เห็น ให้เราสังเกตเพชรละกัน เพชรมันจะไม่ลด ตามจำนวนที่เรามีบัตรฟักไข่เนาะ ก็คำนวณจากการสิบใบครับ สิบใบก็คือ สองสี่แปดแปด ก็แค่นั้นเองนะ โอเค เข้าใจตรงกันนะฮะ รอบที่สามครับ โอ้ ได้เป็นคาบูโตะเหรอ เปลี่ยนร่างเป็นคาบูทอปได้ ตัวนี้ตัวหายากนะ ได้พัซเซิลมานะครับ เป็นไฟฟ้า ได้อาโบมาครับ อ่า ผ่านไปแล้วกี่รอบ เช็คได้นะ ว่าผ่านไปแล้วกี่รอบ ผ่านไปแค่สามรอบเองนะ เราต้องกดถึงสิบหกรอบเลยนะ คือผมอาจจะใช้เศษส้ม เศษ เอ้ย โปเกชาร์ด หรือเศษชิปสีทองแลกก็ได้นะครับ หนึ่งพันหกร้อย เศษ แต่ผมไม่เอาดีกว่า ผมเอา หนึ่งพันหกร้อย เศษไปแลกของดีกว่า จะได้มีคอนเทนต์กาชาสักหน่อยนะ ไม่ได้สุ่มนานมาก อ่ะ ต่อเลยครับ รอบที่สี่ ได้กิลการ์ดมาหนึ่งตัวนะฮะ ป๊าบเข้าไปได้ อ่ะ โทซาคิโดป่ะ เจ้าปลาน้อยนะฮะ อ่ะ ต่อมานะครับ นี่จะเป็น อ่า บัตรฟักไข่สิบใบสุดท้ายของเรานะฮะ จัดเลยครับ การันตีเทพป่ะวะ ยังยังได้เนทีมานะครับ นกพลังจิตแล้วก็มาดาซูโบมิ อ่ะ คราวนี้ก็ ตอนนี้ผมกดไปแล้วห้าครั้ง นั่นก็คือบัตรฟักไข่หมดไปแล้วนะ รอบถัดไปเนี่ย มันก็จะเป็นการใช้เพชร สองสี่แปดแปด เป็นรอบแรกและรอบนี้นะฮะ จะเป็นกาชาการันตีเทพด้วยนะครับ อ่ะ จัดไปครับ มาลุ้นกัน เรคอซ่า โอ้ได้เมโลเอต้าครับ โอเค ก็ไม่เป็นไรครับ เมโลเอต้าตัวนี้ก็ผ่านด่านดีนะ เสียดายนะ เมโลเอต้าไม่มี master นะ ถ้ามีนี่แม่งโหดจัดเลยนะ อ่ะ โอเค ได้การันตีเทพเป็นเมโลเอต้า อ่าครับ โนสพาส คราวนี้เนี่ย ระดับการกาชาเนี่ยมันก็จะนับใหม่ที่ สองหมื่นห้าพัน โอเคไหม อ่ะ คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยว่าเราต้องสุ่มอีกกี่ครั้ง นี่ครับ เราจะต้องสุ่มอีกทั้งหมด สิบ ครั้งนะครับ เพื่อที่จะได้ตัวละครครบ สิบ ครั้งเนี่ยมันจะต้องเสียเพชรอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันแปดร้อยแปดสิบ นะครับ สองหมื่นสี่พันแปดร้อยแปดสิบ นะฮะ นี่ครับ คุณจะได้การันตีอีกหนึ่งครั้ง เพราะนั้นเนี่ยวันเนี้ย ผมใช้ทั้งบัตรฟักไข่นะครับ ทั้งหมด ห้าสิบ ใบ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย เพชรฟรีๆ แล้วผมก็สุ่มกาชาอีกประมาณ สิบ ครั้ง อีกแค่ สองหมื่นห้าพัน เอง ผมได้การันตี สอง ตัวนะ เมื่อกี้การันตีออกแล้วตัวที่หนึ่งเนาะ มันก็จะนับใหม่อีก สองสี่แปดแปด ซึ่งผมพอดีเลย เนี่ยพอดีรอบเป๊ะเลย ก็จะได้อีก สอง ตัวนะฮะ จัดไปเลยฮะ วันนี้เทพ สอง ตัว วันนี้ได้เทพ สอง ตัวนะฮะ มาแล้วครับ จิวทาลิส แล้วก็พาวานะฮะ จัดต่อเลยครับ ครั้งที่สอง มาครับ กาชา คือทุกครั้งที่สุ่มกาชา มันมีความสุขทุกครั้งนะฮะ มันสนุก มันได้ลุ้นนะ อันนี้เป็นโกทิมูเชลนะฮะ ตัวพลังจิตนะฮะ เฮ้ย อ้าว ได้มูมะมา อันนี้เป็น ฮูฮู อ้าว เป็น ไรทิโน่ทั้งอย่างนะ ซาซันด้าร่างร่างใหญ่มานะ แล้วก็ตัวพิษโกปินนะ อ่าแล้วครับ สองรอบ ต่อไป อ้าว เต็มซะงั้นนะฮะ อ่ะ ก็ถ้าเต็มแล้วทำยังไงล่ะนี่ เต็มก็เอ่อเดี๋ยวไปฝากก่อนแล้วกัน ก็เอาใครไปฝากก่อน ผมไม่เคยเอาโปเกมอนไปฝากเลยนะฮะ นี่เป็นครั้งแรกที่จะไปฝากกันก่อนนะ อ่ะ ฝากไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเราค่อยไปรื้อมันออกมาเนาะ อ่ะ ขอฝากหน่อยแล้วกัน ไปลุยกันต่อนะ อ่ะแล้วครับ กดต่อเลย อันนี้รอบที่สามนะ ผมจะนับแค่สิบรอบพอ ได้สไตร์มานะครับ ป๊าบ โอ้โห ได้ตัวลง ไอ้ตัวนี้แม่งกวนกวนตีนมาก บอกแค่นี้เลย ตัวนี้ คือแม่งมึนทั้งสนาม อ้าว ได้พัซเซิลไมนันครบคู่เลย เฮ้ย ได้โปกาบูอีกแล้วนะฮะ ทุกคนเคยเห็นทีมพัซเซิลไมนันไหม เดี๋ยวว่างๆผมจะเล่นให้ดู ตลกมากเลยนะฮะ อ่าแล้วครับ รอบที่สี่ครับ จัดมา เฮ้ย อ้าว ตัวนี้เป็นตัว ร่างธรรมดานะครับ ที่เก่งมากๆนะ ไวเมอร์ ร่างใหญ่มันเป็นเวลโอนะ ชาวเวอร์ส เอาละครับ ตัวผี ตอนนี้เรากดอีกกี่ครั้งเนี่ย ขอดูหน่อย กดไปสิบนะฮะ เหลืออีกหกครั้งเท่านั้นเองนะครับ มาครับ เหลืออีกหกครั้ง กับการใช้เพชรทั้งหมดที่เราจะได้กาชากายเทพอีกหนึ่งตัว มี เอส พี ออน มาด้วยนะครับ เอฟี่อีกแล้วนะ ซ้ำนะครับผมตรงนี้ แล้วก็เคลฟนะครับผม อ่ะ ต่อครับ จัดไปอีกหนึ่งรอบนะฮะ สิบครั้งอีกหนึ่งรอบนะฮะ มาครับ ได้ตัวน้ำแข็งมาตัวนี้เก่งมากนะครับ หลบเก่งแล้วก็ได้นักคร่ามา เปลี่ยนร่างเป็นฟลายก้อนได้โปเกมอนมังกรครับ โอเค ตอนนี้กี่รอบแล้ว ขอดูหน่อย ขอดูหน่อย สิบสอง เหลืออีกสี่รอบนะครับ อีกสี่รอบจัดไปเลยครับ มาครับ ตัวแรกอีกแล้ว อ้าว เฮ้ย ผมได้ตัวนั่นเว้ย เมื่อกี้มันขึ้นชื่อมา เป็นตัวยีราฟอะ นี่เห็นไหม โอ้โห ผมบอกเลยว่าวันนี้โปเกมอนใหม่เยอะมากนะ การันตีเทพสองตัวเน้นๆนะครับ แล้วก็ตัวมันเองอีกหนึ่งเป็นสามนะฮะ แล้วก็ได้โปเกมอนใหม่ผมว่าเกินยี่สิบวันนะ <laughs> เอาครับต่อเลย คลิปนี้ยาวๆ ไอ้ได้ตัวผีอีกแล้วนะฮะ ซ้ำหนึ่งตัว เฮ้ย กาเบรียส เฮ้ย อ้าว ชาวเวิร์สซ้ำอีกแล้วอะ ผมขาดตัวพืชเนาะ ขาดตัวพืชกับตัวไฟนะฮะ อีวุยนี่ครบเลยนะ เอาละครับ ตอนนี้เหลืออีกสองครั้งนะครับ มาครับ อีกสองครั้งเท่านั้น เนี่ยการันตีเทพพอดี มาครับ เอ้ย กูเล็กกรู ตัวพิษ บีเดิล อ้าว ตัวแคสฟอร์ม ไอ้ตัวนี้ซ้ำไปแล้ว โกปินนะฮะ เอาละครับ รอบนี้นะครับ การันตีไหม ขอดูหน่อย เนี่ยป่ะ ผมคาดอีก สองสี่สี่แปด แต่ผมจะสุ่ม สองสี่แปดแปด เท่านั้น รอบนี้ผมการันตีนะ โอเค จัดเลยครับ รอบนี้ อันนี้เป็นการันตีเทพ ตัวที่สองเนาะ หมายครับ ไม่ดูชื่อได้ไหม เฮ้ย โอ้โห ทาปูเลเล่ครับ โอ้โห รู้ไหมตัวนี้เก่งมากนะครับ เป็นโปเกมอน buff ธาตุพลังจิต แล้วมีร่าง master ด้วยนะครับ โอ้โห แล้ว โอ้โห โคตรดี โคตรดีเลยนะครับ โอ้โห โอ้โห แม่งอย่างคุ้มอะ ทาปูเลเล่ครับ โอ้โห เรียบร้อย อือหือ แถมอีกหนึ่งตัวเป็นแบ็กกี้ตัวใหม่ครับ โอ้โห ดูครับ แล้วมันก็จะนับใหม่ที่ สองหมื่นห้าพัน นะ อ่ะ หมดแล้วนะครับ เสร็จปุ๊บเนี่ย เราเหลือเพชรตั้ง หมื่นแปดพัน เราก็รับเลยครับ เราก็ได้เศษเจ้า เอ็มลิส มาจนครบ หนึ่งร้อยหกสิบ นะฮะ ของดีโคตรนะ ผมบอกกันเลย ของดีโคตรๆนะ เอาละครับ ของดีต้องบอกต่อ <laughs> เอาละเรียบร้อย เสร็จปุ๊บนะ เราก็รับเลย เราใช้เพชรไป สองหมื่นเจ็ดพัน วันนี้ นี่คือของที่ผมจะได้รับนะฮะ สองหมื่นเจ็ดพัน รับไปเลยนะครับ เอาล่ะเอ้ย พอดีเลย เพราะ ห้าหมื่น เราใช้ไม่ถึงหรอก โอเค ตัวนี้ถ้าพูเลเล่ได้เพชรอีกพันหนึ่ง อุ้ย โคตรดีเลยนะครับ ดูดิ โอ้โห อ่ะ ก็อันดับถัดไปครับ เดี๋ยวเราจะเรียกตัวเทพเราออกมาแล้วกันนะ นี่ ตัวไหนเศษครบวะเนี่ย นี่ไง ตัวนี้เศษครบโดยที่ไม่ต้องใช้เศษชมพู อ่าละครับ เดี๋ยวเราจะเรียกออกมานะ ตัวนี้นิสัยไม่ดีอย่าเปลี่ยนก่อน อ่าครับ ได้นิสัยดีด้วยนะครับ เป็นนิสัยไทมิสนะ ก็เดี๋ยวเรียกเลยแล้วกัน ตัวนี้ผมบอกเลยว่า โอ พี แน่นอนตัวนี้ นี่ครับ สรุปแล้ววันนี้เราได้เทพทั้งหมดสามตัวนะ นี่ อันนี้คือเทพสามตัวเป๊ะๆนะฮะ แล้วนะฮะ ยังไม่พอนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยว่าเรามีโปเกมอนใหม่กี่ตัวนะครับ วันนี้เราได้มาหนึ่งตัว สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง โอ้โห วันนี้ได้เทพมาสามตัวนะฮะ โอ้โห ใช้เพชรไปแค่ สองหมื่น กว่า ได้เทพมาสามตัว แล้วได้โปเกมอนใหม่อีก สามสิบสอง ตัว แล้วคุณคิดดูแล้วกันว่า อ่า โปเกมอนใหม่ที่ผมเคยอธิบายให้ฟังเวลาเราอัพโปเกเด็กอะครับ มันได้ status มหาศาลเลยนะ โอ้โห อ่ะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ก่อนจะจากกันครับ รบกวน อ่า ทุกคนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Plern Zone ด้วยกันแล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้า See you again สวัสดีครับ